ฉันอนุญาตให้พลังแห่งชีวิตและจิตวิญญาณของฉันทรงพลังอำนาจแห่งความเจริญทั้งทางโลกและจิตวิญญาณอันประเสริฐทั้งปวง จากนี้ตราบจนชั่วนิจนิรันดร์ สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom ท่าเรา <laughs> สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นรายวันความรักกับ topic คิดถึงมากนะ ส่วนเขานั้นคิดถึงใคร คุณหรือใครอีกคน บทที่2เจ้าค่ะ ซึ่งก็เหมาะสำหรับคนที่มีคนในใจในทุกสถานะที่เรามีความลังเลสงสัยอยากได้ใครรู้ ความรู้สึกนึกคิดที่แท้จริงของเขา ระหว่างเรากับใครอีกคน เขารู้สึกอย่างไรกันแน่ เราหรือใครอีกคนที่เขาคิดถึงกันนะ ซึ่งเราเปิดเป็น Timeless ถ้าท่านเปิดมาเจอคลิปนี้ตอนไหนเมื่อไหร่ ถือเป็นพลังงานเป็น guideline ของท่านในช่วงเวลานั้นๆได้เลยนะเจ้าค่ะ เราใช้คลื่นพลังอย่างรู้แสนเดียวของเราไปส่องดูจิตดูใจดูความรู้สึกนึกคิดความปรารถนาในใจของเขากันดู รวมถึงตอบคำถามตาม topic พร้อมทั้งบทสรุปและแนวโน้มความสัมพันธ์และคำแนะนำจาก Oracle Card ของเราด้วยนะเจ้าค่ะ ช่องเรานั้นอ่านไพ่ในด้านการให้คำแนะนำสร้างแรงบันดาลใจส่งพลังบวก รวมถึงเป็นเพื่อนแก้เหงาในเวลาที่หัวใจอ่อนแอหาทางออกหาทางเยียวยาหัวใจตัวเองรอความชัดเจนรอวันแห่งความสุขสมหวังที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ สำหรับ topic นี้ขอออกตัวแรงๆนะเจ้าค่ะเราตั้งใจทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเพราะการอ่านเป็นการอ่านพลังงาน random เจ้าค่ะไม่ได้ระบุ ชี้เฉพาะดวงชะตาของใครไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะเจ้าค่ะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นอย่างยิ่งด้วยนะเจ้าค่ะ ฟังฟินๆเป็นเพื่อนแก้เหงาไปนะเจ้าค่ะไม่ว่าผลของคำทำนายของไพ่จะออกมาแนวโน้มแบบไหนอย่างไรก็ตามขอให้รับชมรับฟังเป็นไกด์ไลน์และเพื่อสร้างแรงบันดาลใจถ้าคำแนะนำใดโดนจิตโดนใจตรงจริตตรงใจถ้าสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เราจะปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะแต่ถ้าคำพูดของเราหรือคำทำนายของไพ่ขัดอกขัดใจสร้างความขุ่นเคืองในใจต้องกราบขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ เรามาตีความกันเลยว่าคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรานั้นให้พลังงานอะไรมากับ คลิปสั้นรายวันความรัก กับ topic คิดถึงมากนะส่วนเขานั้นคิดถึงใครคุณหรือใครอีกคนบทที่2เจ้าค่ะ ก็ เราจะแยกเป็น2ฝั่งเนาะก็คือเทเลมานี้เป็นพลังงานของ FC ของเราส่วน Mermaid ธิดาเงือกแสนสวยนั้นเป็นพลังงานของใครอีกคนของเขานะเจ้าค่ะซึ่งภาพไพ่คำตอบออกมาค่อนข้างชัดเจนค่ะว่า เขาคิดถึงใคร ก็คือมันจะมีการนะเตะปลั๊กเกิดขึ้นค่ะมันจะมีความจริงบางอย่างเปิดเผยขึ้นมันจะมีการตื่นรู้การตระหนักรู้เกิดขึ้นนะระหว่าง คู่กรณีของเขานะคะใครคนนั้นของเขาใครอีกคนของเขาค่ะแล้วมันจะมีการตัดจบลงแบบกระทันหันซึ่งแต่ตัดจบด้วยใครหรือใครเป็นคนตัดจบนั้นไม่สามารถทราบได้นะเจ้าค่ะแต่ว่าส่วนฝั่งของ FC ของเรานั้นมันเป็นการความรู้สึกของการที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ค่ะ The Star มาคู่กับ6ไม้เท้าเป็นความมั่นใจค่ะหรือเหมือนกับความที่เขามีความตั้งใจอันแน่วแน่มีความปรารถนาที่จะทำให้สำเร็จ หรือมีความชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับ ฝั่งของ FC ของเรานะก็ปรบมือรอค่ะนะคะเพราะว่าภาพไพ่ออกมาชัดมากนะคะก็ตอบตาม topic ไปเลยว่า เขาคิดถึงใครคุณหรือใครอีกคนนั้นชัดเจนว่าเป็น FC ของเราแน่นอนนะคะส่วนฝั่งนี้นะคะรับรองค่ะว่า ถ้า The Tower มาคู่กับ Judgment เนี่ยมันเป็นการตื่นรู้ค่ะ หลังจากที่มีการหาข้อมูลค่ะมีการหาข้อมูลนะแล้วก็จะได้เข้าใจรู้แจ้งถึงเหตุปัจจัยแห่งปัญหาแล้วก็จะเกิดการตัดจบกันเกิดขึ้นซึ่งเราไม่สามารถทราบได้ว่าคนที่ลุกขึ้นมาหาเหตุปัจจัย หาความรู้หาเหตุผลหาความเป็นจริงนะหาข้อเท็จจริงนั้นแล้วก็สามารถเข้าใจและตัดจบนั้นเป็นเขาหรือเป็นใครคนนั้นของเขานะฮะแต่จากเรื่องราวที่เห็นความสัมพันธ์ของสองของเขากับใครอีกคนนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดมาจากความพลั้งเผลอค่ะเป็นกับดักค่ะ เป็นกับดักอาจจะเป็นกับดักที่เกิดจากการที่เขานั้น ไม่อิ่มไม่พอเนาะอารมณ์ นะเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการอาจจะเกิดจากความพลั้งเผลอของความรักสนุกหรือไม่จนเขานั้นติดกับดักค่ะเมื่อติดกับดักแล้วมันก็เป็นเรื่องแบบมันเหมือนกับต้องเลยตามเลยค่ะเมื่อเพราะว่าตอนแรกอารมณ์ประมาณว่าอารมณ์ไพ่ก็คือประมาณว่า ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะพยายามจะแข็งขืนก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มันต้องให้คนอื่นมาช่วยประมาณนี้นะคะกับเรื่องราวที่ปมปัญหาที่เขาไปมัดไว้ที่มันอาจจะเกิดจากความพลั้งเผลอเกิดจากความคะนองเกิดจากความรักสนุกของเขาอะไรก็ดีนะคะแล้วทีเนี้ยหลังจากที่มีปฏิสัมพันธ์กันนะอยู่ดูแลกันภาพไพ่ที่เห็นมันจะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นค่ะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี้อาจจะเป็นความขัดแย้งจากคนรอบข้างหรือตัวของเขาเองนั่นแหละที่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆพยายามปรับจูนค่ะเป็นภาพของสเตรงที่มาคู่กับ6ดาบซึ่ง6ดาบมันเป็นอารมณ์ของการ control ค่ะเพราะว่าล้อเลื่อนที่เลื่อนไปตามพื้นแข็งของหิมะเนี่ยมันต้อง control อย่างหนักอะค่ะเป็นการ control เป็นภาพของการ control ทั้งสองฝั่ง พยายามที่จะไปต่อกันประมาณนี้ค่ะ พลังงานที่สื่อออกมาก็คือเขาสองคนนั้นพยายามที่จะไปต่อกันอยู่แล้วแหละแต่ว่านะมันความขัดแย้งนั้นมันมีมากเหลือเกินอาจจะเป็นความทะเลาะเบาะแว้งกันเองหรือจะมีเหตุปัจจัยมาจากคนรอบข้างจากคนนอกประมาณนี้ จึงทำให้มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะลุกขึ้นมาค่ะหาข้อมูลหาความเป็นจริงนะคะ หาความเป็นจริงหาเหตุหาผลหาปัจจัยความเป็นจริงจนสามารถได้คำตอบที่ชัดเจนรู้แจ้งนะเหมือนเกิดการตื่นรู้เกิด การเข้าใจ ทะลุปรุโปร่งถึงปมปัญหาที่มันเกิดขึ้นค่ะนะ แล้วก็ นะคะเกิดการ ปิดจบกันแบบกระทันหันเทกันแบบหน้าดื้อๆเลยดื้อๆเลยแหละลักษณะแบบนี้กับปมปัญหาที่เขาไปเจอกับสิ่งที่เขาไปเจอคงจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะรุนแรงแหละก็เลยปิดจบไปเลยนะเจ้าค่ะ ซึ่งอีกตัวหนึ่งนะคะที่เห็นก็คือเป็น The World ซึ่งบางกรณีบางดวงชะตาก็คงต้องใช้เวลานั่นแหละ หลังจากที่เขาไปจากเราแล้วเนี่ยจะนานแค่ไหนก็ไม่ทราบนะจากการเวลาจะเป็นตัวแปรค่ะที่จะทำให้เขาตื่นรู้ได้ด้วยค่ะ บางกรณีบางดวงชะตาอาจจะเป็นเขานี่แหละที่หาข้อมูลถึงความเป็นจริงรู้แจ้งด้วยการเสาะแสวงหาข้อมูลจนสามารถเข้าใจ รู้แจ้งตื่นรู้นะเข้าใจเหตุปัจจัยของปัญหานะที่มันมีแต่ปัญหาในชีวิตเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันอยู่ด้วยกันด้วยความคะนองด้วยความสุขอยู่ด้วยกันมันก็มีความสุขดีแหละแลกถ้วยไปเรื่อย นะเนี่ยประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันก็เต็มไปด้วยปัญหาพยายามและในการที่จะ control ไปด้วยกันแต่มันไปไม่รอดบางดวงชะตาการเวลาจะเป็นตัว ทำให้ปมปัญหามันคลี่คลายออกมาค่ะบางดวงชะตาแต่บางดวงชะตาจะเกิดจากตัวใครคนใดคนหนึ่งของเขาสองคนนั่นแหละจะลุกขึ้นมาหาข้อมูลหาความเป็นจริงแล้วก็สามารถรู้นะคะรู้เข้าใจถึงเหตุปัจจัยเสร็จแล้วก็จะมีการตัดจบนะ ก็ใครนั่นแหละที่เป็นคนลุกขึ้นมาหาข้อมูลก็คนนั้นละเตะปลั๊กแน่นอนค่ะ เพราะว่าไปเจอจ้าเอกับความจริงบางอย่างขึ้นมาก็เลยต้องปิดแบบกระทันหันแบบไม่ให้ทันรู้ตัวกันเลยแหละนะโอ้โหมัน ส่วนนะคะพลังงานฝ่ายของ FC ของเรานั้นเป็นความน่ารักค่ะ แต่ว่าก่อนจะน่ารักนี่คงจะเจ็บระนาวไปแหละเนาะเพราะว่า เขาไปกับฝ่ายนั้นน่ะนะของเขานี่เป็นลักษณะของ เหตุการณ์ที่คงจะเป็นมีความสัมพันธ์กันอยู่บางกรณีบางดวงชะตานะแต่บางดวงชะตาอาจจะปิดจบไปแล้วก็อาจจะเป็นไปได้แต่บางดวงชะตาอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่หรือไม่นะบางดวงชะตาอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังลันล้าอยู่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าการเดินทางของดวงชะตานั้นไม่เท่ากันแต่นะเราอ่านไพ่มันเป็นลักษณะของการอ่านรวมเนาะบทสรุปสุดท้ายนะคะของคำตอบออกมาก็คือเขาจะตื่นรู้ตระหนักรู้แล้วก็ปิดจบประมาณนี้แต่การเดินทางของดวงชะตานั้นแต่ละจังหวัดอาจจะไม่เท่ากันประมาณนี้นะเจ้าค่ะส่วนฝั่ง FC ของเราหลังจากที่เจ็บระนาวกันไปเขาจะรู้สึกเจ็บแหละ หลังจากที่เขาทำให้เราเจ็บเขาจะรู้สึกเจ็บเองนั่นแหละเมื่อเขาได้เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เขาเลือกนั้นมันผิด สิ่งที่เขาเลือกนั้นมันไม่ใช่ความแสนดีมันอยู่ที่เราค่ะ อารมณ์ของ7เหรียญกับ4เหรียญมันเป็นอารมณ์นะฮะเป็นพลังงานของความโหยหาเป็นพลังงานของความเสียดายเรานะฮะคุณคือ สิ่งมีค่าคือของมีค่าคือผลผลิตที่ทรงคุณค่ากับหัวใจของเขานะฮะเขาไม่สามารถจะปล่อยวางก็คือเงินน่ะคุณ เงิน4เหรียญกับเงิน7เหรียญที่เป็นคุณเป็นสมบัติของเขาสมบัติอันล้ำค่าที่เขาเก็บงำไว้ แอบซ่อนไว้ ปิดคือแอบซ่อนไว้ในจิตในใจก็คือหมายถึงยังคงเก็บคุณไว้ในจิตในใจของตลอดเวลาคิดถึงความผูกพันค่ะ อะไรดีๆที่คุณเคยทำให้เขาการดูแลปฏิบัติเอาใจใส่ตอนอยู่ด้วยกันเป็นพลังงานของ6ถ้วยที่สื่อถึงนะเจ้าหญิงน้อยคือถ้าตอนอยู่ด้วยกันคุณจะดูแลเขาเยี่ยงเจ้าหญิงประมาณนี้ เยี่ยงเจ้าหญิงเจ้าชายดูแลปฏิบัติเอาใจตอนอยู่กับคุณมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขประมาณนี้ค่ะความแสนดีที่คุณดูแลเขานะฮะแล้วก็เขารู้ว่าคุณนั้นช่างเป็นคนมีความจริงใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงใจเหลือเกินประมาณนี้ เต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงใจการดูแลเอาใจใส่ของคุณนั้นเป็นเหตุที่เขานะฮะทำให้เขานั้นไม่สามารถ ปล่อยวางคุณได้ยังรู้สึกแอบหึงมันเป็นอารมณ์แอบหึงแอบห่วงไปหลั่นล้าแบบนี้ยังกล้าแอบหึงอีกนะไม่มียางจริงๆนะแล้วก็ <laughs> มันมีพลังงานของ The High Priestess ซึ่งสื่อได้2อย่างก็คือ พวกคุณมีเซนส์กันทั้งสองคนหรืออาจจะเป็นเขาหรืออาจจะเป็นคุณคนเดียวที่มีเซนส์ในการสื่อจิตถึงกันหรืออาจจะสองฝ่ายนั่นแหละคุยกันทางโทรจิตรู้เรื่องเลยประมาณนี้นะคะหรือถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นลักษณะของเสน่ห์ของคุณค่ะเสน่ห์ที่มันร้อนแรงเป็นเสน่ห์ทางกายที่ผูกมัดได้ด้วยเป็นเสน่ห์ทางใจที่เหมือนแม่มดน้อยไปวิ่งอยู่บนหัวของเขาประมาณนี้นะคะ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะไปวิ่งอยู่ในจิตในใจในหัวสมองของเขาไม่เลิกนะคะมันมีการสื่อจิตถึงใจมันเป็นเสน่ห์ร้อนแรงเป็นเสน่ห์ ลี้ลับประมาณนี้ค่ะถ้าเป็นเรื่องกายก็มันก็รุ่มร้อนเร่าร้อนได้ใจประมาณนี้นะคะ ขนาดนี้มันยังทิ้งได้เอาดิงงไหมล่ะ นะ สุดท้ายก็คือเขานะฮะเนี่ยอยากจะกลับมานะเริ่มต้นใหม่อาจจะหลังจากที่เขาปิดจบกับฝ่ายนี้ก่อนหรือไม่นะหลังจากที่เขาตื่นรู้ตระหนักรู้กับฝ่ายนี้แล้วปิดจบไปเขาก็รู้สึกแล้วว่ามันไม่มีใครคู่ควรมันไม่มีใครแสนดีเท่าคุณแล้วเขาก็อยากจะกลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งกับการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งเขามั่นใจมากค่ะบางดวงชะตาหันหัวเรือมาแล้วค่ะนะอยู่ในระหว่างทางในการเดินกลับมาหาคุณค่ะ บางดวงชะตาอาจจะเลิกลากันไปแล้วอยู่ในระหว่างทางที่จะกลับมาหาคุณบางดวงชะตาอาจจะเป็นแค่ความคิดก็ได้นะ เพราะมันเป็นความหวังไพ่ตัวนี้มันหมายถึงความหวังค่ะความหวังด้วยแล้วก็เป็นการเดินทางเป็นการหันหัวเรือ มากลับมาหาเราซึ่งเขามั่นใจมากค่ะเพราะมันมาคู่กับหกไม้เท้ามันบอกถึงความมั่นใจเขาปรารถนามันเป็นความปรารถนาอย่างหนึ่งว่าเขาต้องทำให้สำเร็จหรืออีกในย่านหนึ่งก็คือเป็นความมั่นอกมั่นใจเป็นความชัดแจ้งชัดเจนในหัวใจของเขาแล้วว่าไม่มีใครคู่ควรกับ ไม่มีใครที่แสนดีเท่าคุณแล้วนะไม่มีใครที่แสนน่ารักที่ดูแลเขาเอาใจเขาเป็นอย่างดีเท่าคุณแล้วคุณคือสมบัติอันล้ำค่าของเขาที่เขาหวงห่วงนะเมื่อคิดขึ้นมามันก็คงจะทำให้เขาเจ็บแป๊บในใจกับนะกับการกระทำของตัวเองแน่นอนค่ะเจ็บจริงๆค่ะมันมาชน พลังงานชนผู้อ่านนะคะเขาก็คงจะรู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำของตัวเองกับความผิดพลาดกับความพลั้งเผลอของตัวเองแน่นอนค่ะมันเป็นพลังงานที่สื่อถึงความพลั้งเผลอได้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเขากลับมารอบนี้เขามั่นใจมากค่ะเหมือนกับการสัญญากับตัวเองว่าถ้าเขากลับมาเขาจะดูแลคุณอย่างดีเหมือนกับที่คุณเคยดูแลเขาประมาณนี้ เขาเต็มเหมือนไพ่ตัวนี้มันสามารถอ่านพลังงานได้เป็นทั้งของคุณและของเขาได้ก็คือถ้าเป็นตัวเขาเขากลับมารอบนี้เขาบอกว่าเขาจะแสนดีกับคุณเขาจะตอบแทนคุณงามความดีของคุณที่คุณเคยดูแลเขาเป็นอย่างดีเขารู้ว่าคุณนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงใจเขาจะเอาความจริงใจนั้นกลับมาให้คุณประมาณนี้เป็นอารมณ์ของการสัญญานะความมั่นอกมั่นใจในการที่จะกลับมาโอ้โห พลังงานเลิศมากค่ะนะสำหรับ topic นี้นะแล้วก็มาดูคำแนะนำของ Oracle ของเรา Trust ค่ะคุณเชื่อไหม คุณเชื่อที่เราอ่านไพ่ไหมคุณเชื่อพลังงานไพ่ที่ออกมาไหมคุณเชื่อในตัวตนของเขาไหมว่าเขากลับมาเขาจะกลับมาแสนดีแบบนี้ได้ถ้าคุณเชื่อค่ะก็ขอให้มองบวกไว้ค่ะแล้วก็ดูรอค่ะดอสัญลักษณ์มันจะมีการ ส่งซิกส่งอะไรมาบอกให้คุณรู้ละว่าเขาหันหัวเรือมาแล้วนะประมาณนี้นะคะแล้วก็ให้เชื่อมั่นค่ะในคุณงามความดีของคุณเขามองเห็นแล้วค่ะว่าคุณนั้นแสนดีเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่คุณเคยลงทุนลงแรงกับเขาไม่ว่าจะเป็นความรักการดูแลเอาใจใส่ นะสิ่งต่างๆที่คุณดูแลเขาลงไปสสารและพลังงานไม่มีวันสูญหายไปจากโลกค่ะคุณจะได้รับดอกรับผลรับกำไรนั้นกลับคืนมาแบบ infinity ค่ะเป็น gift เป็นความอุดมสมบูรณ์แบบ infinity ค่ะให้บอกตัวเองนั้นว่าคุณนั้นคู่ควรเพราะคุณนั้นแสนดีเพราะคุณนั้นแสนดีคุณต้องคู่ควรกับสิ่งดีงามแน่แล้วแน่นอนถ้าเขากลับมาเขาต้องศีลเสมอกับคุณค่ะถ้าเขาไม่ศีลเสมอกับคุณรับรองค่ะเขาจะกระเด็นออกจากชีวิตคุณแล้วคุณจะเจอแต่สิ่งดีงามค่ะเพราะว่าคุณนั้นแสนดีเขายังมองออกเลยว่าคุณนั้นแสนดีนะฮะเพราะฉะนั้นรักครั้งนี้มันปลอดภัยค่ะนะฮะรักครั้งนี้มันปลอดภัยจากพลังงานที่เห็นมามันก็ปลอดภัยนะคะถ้าเขาไม่เคยมีสถานะให้กับคุณหรือเลิกลาทะเบียนกันไปนะฮะกลับมาครั้งนี้นะคะกลับมาจดใหม่กลับมามั่นหมายกันใหม่ถ้าเขาไม่เคยมีสถานะให้กับคุณกลับมาครั้งนี้เขาจะจับจองคุณเป็นเรื่องเป็นราวแบบถูกต้องเลยค่ะนะให้คุณเชื่อไว้ คุณเชื่อไหมถ้าคุณไม่เชื่อ move on ค่ะแต่ถ้าคุณเชื่อมองบวกไว้ค่ะรอไว้รักในเกียรติรักในศักดิ์ศรีของตัวเองสร้างความสุขสร้างความอิ่มเอมให้เกิดในหัวใจของคุณแล้วคุณจะได้ gift ที่เหลือค่าได้ความอุดมสมบูรณ์แบบ infinity ซึ่งมันเกิดจากนะฮะเกิดจากหัวใจของคุณนี่แหละคุณงามความดีที่คุณเคยทำไว้กับเขานั่นแหละเขาถึงได้รู้สึกหวงแหนคุณรู้สึกไม่สามารถปล่อยวางคุณไปได้แม้ว่าเขาจะไปมีชีวิตใหม่กับคนอื่นไปแล้วแต่มันก็ไปไม่รอดมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความขัดแย้งแต่ตอนที่อยู่กับคุณนั้นมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความแสนดีความน่ารักความการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีค่ะจากพลังงานไพ่ที่เห็นนะเป็นการอวยมากๆของเทเลมาให้กับพลังงานของ FC ของเราใน topic นี้อย่างมากมายค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณเชื่อใจตัวเองไว้ค่ะนะมั่นใจศรัทธาในความแสนดีของตัวเองศรัทธาในคุณงามความดีของตัวเองค่ะแต่คุณก็ต้องศรัทธาในตัวเขาด้วยเนาะถ้าคุณหมดซึ่งศรัทธาในตัวเขารับรองได้ค่ะว่าคุณต้อง move on แน่นอนค่ะนะเจ้าค่ะก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมทุก1ไลค์1 Subscribe 1การแชร์รวมถึงคอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณมากมายเจ้าค่ะสวัสดีนะเจ้าค่ะ